สวัสดีค่ะพี่บู้ สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่าน
ครับ
เมื่อวานนี้นะคะก็มีกลุ่ม preview นะคะของ WHA เนี่ยนะคะก็มุมมองออกมาเนี่ยเป็นบวกนะคะต่อแนวโน้มกำไรปกติของไตรมาสหนึ่งของปี สองสี่ ค่ะ เราคาดว่าจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แต่ว่าลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q ซึ่งปัจจัยหลักๆที่มันทำให้เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year เนี่ย หลักๆเลยมาจากยอดโอนที่ดินประมาณเราคาดไว้ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ไร่นะคะ แบ่งเป็นไทย สามร้อยสี่สิบ ไร่ เวียดนาม สองร้อยสี่สิบ ไร่ ซึ่งในตัวเลข ห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยเรียกว่าเพิ่มขึ้นจากไตรมาสหนึ่งของปี สองสาม เท่าตัวเลยนะคะ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่าตัวเวียดนามเนี่ยค่อนข้างเอ่อโอนค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
แต่ว่าลดลง Q on Q แน่นอนว่ามันเป็นไปตามปัจจัยฤดูกาลไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรค่ะ สำหรับแนวโน้มไตรมาสสองเป็นยังไงนะคะ เราคาดว่าอาจจะมีอ่า ชะลอได้ทั้ง year on year Q on Q เนื่องจากว่ายอดโอนนะคะ ในไตรมาสหนึ่งค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นไตรมาสสองเนี่ยมันอาจจะ
ครับ
drop ลงได้บ้างนะคะ โดยคาดว่าจะกลับมาอีกครั้งค่ะ ในช่วงของ second half นะคะ โดยเฉพาะในไตรมาสสี่ที่เป็น high season แล้วก็ยังมีการขายทรัพย์เข้ากองในไตรมาสสี่ด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็ยังคงอ่ากำไรปกตินะคะ ประมาณการกำไรปกติของปี สองสี่ อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ล้านนะ ก็โต ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยังคงคำแนะนำ buy ค่ะ target price อยู่ที่ หกบาทสี่สิบ สตางค์ ก็ยังคงเลือกเป็น top pick ค่ะ
ครับ ก็โดยรวมสำหรับ WHA นะครับ ก็เรียกได้ว่าเอ่อเริ่มที่จะส่งผ่านกำไรให้กับนักลงทุนทุกท่านได้แล้วนะครับไตรมาสหนึ่งก็เอ่อดูเยือนเยียเนี่ยโตเยอะนะครับ Q on Q เนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าไตรมาสสี่ปกติมันมีเรื่องของกำไรพิเศษอะไรต่างๆนะครับ ก็ดู normal operation ไว้ละกันนะครับ ทีนี้เราได้มุมมองในเชิงพื้นฐานนะครับ เชิงกลยุทธ์ผมคิดว่าเอ่อ earning ก็ยัง support ในแง่ของราคาหุ้นอยู่นะครับ มาดูเชิงทางเทคนิคกันบ้างนะครับโค้ชโจมอง pattern ของ WHA ยังไงครับ
ครับ WHA เองก็ต้องบอกว่า หลังๆนี่แกว่งตัว sideway ค่อนข้างจะมากนะครับแล้วก็ยัง เอ่อเรียกว่าต่ำเล่นต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันอยู่นะครับก็ แต่ว่า ฐานเนี่ยมันเหมือนยกสูงขึ้นมาอยู่นะครับถ้าเราลองตีตัว uptrend channel นะครับก็ จะเห็นว่าตัวของฐานเนี่ยที่ลงมาทดสอบเนี่ย มันเหมือนจะรับไว้อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสฟื้นตัวกลับเหมือนกันนะครับตัวของแนวต้านถัดไปเนี่ย ถ้าเบรกสองร้อยวันขึ้นมาได้ก็ สี่จุดแปดแปด นะครับแล้วก็บริเวณ ยอดสูงด้านบนนะ สี่จุดเก้าหก ตรงนั้นก็จะเป็นแนวต้านนะเป็นแบ่งเป็นสอง step นั่นเองนะตัวของแนวรับเองก็ คาดว่าน่าจะขยับสูงขึ้นมาได้นะที่ สี่จุดเจ็ด แล้วก็ สี่จุดหกสี่ นั่นเองเพราะว่า สี่จุดเจ็ด เองเป็นจุดที่มัน เบรกลงมาหลังตอนที่ตลาดปรับฐานแต่ตอนนี้ขึ้นมายืนได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยฐานน่าจะค่อยๆยกสูงขึ้นได้แล้วก็เป็น sideway up ได้ครับ
ครับ ก็เป็นข้อสรุปสำหรับ WHA นะครับ จริงก็ถือว่าเป็น pattern หนึ่งที่ทีมกลยุทธ์เราเคยพูดถึงไว้ในช่วงต้นปีนะครับ ว่าปีที่แล้วเนี่ยหุ้นเล่นกับกระแสนะครับ ปีนี้อยู่ที่ earning นั่นแหละ ขอให้ค่อยๆส่งผ่าน earning มาได้เรื่อยๆนะครับ ตามที่ตลาดคิดหรือดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นรอบที่ทำให้หุ้นกลับมา sideway up ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในลักษณะของการเอ่อค่อยๆ set ฐานอยู่นะครับ ค่อยๆสร้าง pattern นะครับ ก็ key หลักสำหรับ WHA ผมคิดว่าตาม earning ละกันนะครับ ก็โดยรวมวันนี้เราก็ได้ไอเดียครบถ้วนสำหรับกลุ่มนิคมนะครับ ขอบคุณคุณหวานด้วยครับ